โอ้เหลือสิบสามนาที
ลบออกดิ
อ่ะสวัสดีนะครับผมสวัสดีเพื่อนๆนะครับผม วันนี้ ก็มาอยู่กับ พี่สันนะครับ คนโคก นะครับ
อ้าวเอาจริงดิสวัสดีครับ
โอ้
โอ
ย
้
อ่านี่นะครับ มาเที่ยวหาพี่สันนะพี่สันโทรไปว่ามีนก กระปูดบินมาสองตัวนะครับมาลงอยู่กลางทุ่งนา
ออนิวออนิว
อ๋อนิวใช่ไหมตัวใหม่อ่า
อันนี้ตัว ตัวเก่า
อันนี้ตัวเก่านะครับรุ่นของพี่เจ๊กนะครับรุ่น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 เดียวของผมมาแหละ แต่ตัวนี้เป็นตัวล่าสุดจากโรงงานนะครับผม มากันสองคันนะ ย่ำคันเหรอ
ย่ำคันลูกคัน
อ๋อย่ำ
ก็กำลังปั่นคัน
ย่ำคันลูกคันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่ามันมีอะไรแตกต่างจาก ตัวเก่านะผม
อ่ารีวิวให้ดูหน่อย
แต่แพงขึ้นมาพันห้าใช่ไหม
แต่ขึ้นมาพันห้า
แพงขึ้นมาพันห้านะผมเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะ <laughs> ว่า มันมี
แล้วแล้วแต่บางร้าน
อ่าแล้วแล้วแต่บางร้านนะครับ แต่หน้าโรงงานนั้นสามหมื่นแปดเป็นที่แน่นอน โอ้ลอยลงยัง ได้กี่งานเนี่ยสองงานนั้นสองงาน
อ่างานที่สอง
อ๋อนี่งานสองงานที่สองนะเพิ่งลงแบบ อ่าเขาเพิ่งถอยมานะครับ
เอา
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 น้องอันนี้น้องชายใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
น้องชายใช่ไหม
น้องชายหุ่นใกล้เคียงกัน
คือกันเลย
อ่า ตัวเท่าๆอ่าพอๆกับผมเลยนะครับ อย่างนี้ตีหญ้าเละดีนะ อ๋อตัวนี้รูปใช่ไหม
อ่านี่ลูก
ตัวนี้รูปนะครับอ่าตัวนี้ย่ำนะผม ถ้าใส่วิน
ว่าไงครับไอ้ดู
หน้าห้านะครับเครื่อง อ่าเครื่องร้อยสี่สิบนะผม ก็ทำสปริงมาแล้วก็ ทำตุ้มมานะครับตัวนี้สำหรับตัวนี้นะครับ ก็เป็น อาร์ ที ร้อยสี่สิบ Thunder นะครับ Thunder เนาะอ่าเพราะว่าจำจำติ๊กเกอร์หัวบนได้นะครับ อ่านี่นะครับผม ใบล้อก็โอ้โหหนังพุทรา อ่าเดี๋ยวดูตัวนี้นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดจากโรงงานนะครับ
อ๋อนิว
<laughs> All new ใช่ไหม เสียงพี่สันบอกว่า all new นะครับ อ๋อ นี่เพื่อนๆ มันจะมี สายยางนะครับรูระบาย
ฝาแบบใหม่ ฝาแบบใหม่ตัวนี้มีเลส
อ๋อ อ๋อมีเลสใช่ไหมเนี่ย
อ่า
ฝา <laughs> แล้วก็มีรูระบายตรงนี้นะครับ แล้วก็ปอกคันเร่ง นี่นะครับเป็น
นี่นี่ฝาเดิม
อ๋อเทียบเทียบเทียบสิ
เทียบ นี่นะฝาฝาเดิม
อ๋อนี่
ฝาเดิม
เรารักเรารักฝาใหม่
นี่นะครับอันนี้
อันนี้ฝาใหม่
ฝาใหม่
อันนี้ฝาเดิมอ่า
ได้ ใส่
อ่า
<laughs> เออ ก็ไม่มีอะไรอ่าเพิ่มเติมมานะครับมีแค่รูระบายน้ำมันแล้วก็ทำฝา
บอกคันเร่ง
ปอกปอกคันเร่งครับ
อันนี้ของแท้นะไม่ใช่ดาวเทียมเนี่ย
ห้าร้อยบาท
ไม่ใช่ดาวเทียมนะเนี่ย
อ่า
อันนี้นันยาง
ของผมนะครับของผมตัวนี้ผมสั่งจากญี่ปุ่นมานะครับเป็นนันยางนะ <laughs> ไปทำบุญแล้วใส่ผิดมานะครับโดยโอกาสตัด <laughs>
ไหนมีอะไรเปลี่ยนบ้างพี่
ไม่มีเลย
มีสายยาง
อ่ามีสายยางฝา
ฝาฝาจุกน้ำมัน
เฮ้ยอันนั้นปอกคันเร่งได้มาอยู่แล้วปอกคันเร่งมันเขาแถมมาอยู่แล้ว
อืมตัวนี้ไม่มีเนี่ย
ไม่มี
เฮ้ยตรงของผมมีนะ
ก็ก็พี่ไปขอจากโรงงานมาน่ะก็มีเลย
เขาให้มา
ก็เขาให้มา
เฮ้ยให้มาที่แรก แต่หาย
อ๋อ
สี่ล้วนอ่ะที่ชุดสี่ล้วนนี่มาที่มาชุดหลังเลยมี
อ่า
อ๋อ
อันนี้เป็นเครื่อง
สิบเอ็ดอ่างดำ
สิบเอ็ด สิบเอ็ดนะครับ
อ่างสนิมอ่างสีสนิมข้างในสนาม
อ๋อ ไอที่เขาบอกอ่างแดงอ๋อมันเป็นอย่างนี้เองนะครับ ที่เขาบอกว่าเครื่อง
<laughs>
<laughs> อ่างแดงอ่างแดงอ๋อมันมัน
สีมันแดงสีสนิม
สีมันแดงนะครับ
นี่อันนี้อันนี้รุ่นใหม่นะเนี่ยพี่
แดงแท้
อ่า
ที่ถ่ายมาเครื่องเลยน็อตรุ่นใหม่
อ๋อปลั๊กถ่ายน้ำมันเครื่องนี่ อเมริกามาเห็นยังงงนะครับเนี่ยเผลอๆญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็ยังสู้คนไทยไม่ได้นะครับ เป็นปลั๊กถ่ายน้ำมันเครื่องรุ่นใหม่นะครับผม อะไรจะมาเกินคนไทยนะครับ ผมบอกได้เลย
แล้วมีอะไรอีก
ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมาเดิมๆ
เดิมอ่ะเดินดูก่อน
ก็ขาคันเร่ไอ้ขาสายพานนะจากโรงงานมามันจะอยู่อย่างนี้นะครับ แต่
อะไรลูกเตะเนี่ยนะ
อ่าลูกเตะมันจะดัน
สอนหน่อยสอนหน่อยเนี่ยมีคนอยากให้บอกหน่อยเนี่ยทำยังไง
อ้าวลืมเหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยว
ถอดตัวไหนบ้าง
ถอด ถอดน็อตตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ ถอด
ทำเลยทำจริงเลย
เอาผมลืมไปแล้วเดี๋ยว
ทำจริงเลย
มันต้อง
ถอดถอดอันนี้
อ่า
ถอดออกเลยแล้วก็สลับรู
ใช่
เนี่ยเอาเอาอันนี้มาไว้ตรงนี้
ใช่
เท่ากับว่าเอานี้ยกขึ้นไปเลยแล้วเอา
อ่ายกขึ้นมา
แล้วเอาลูกเตะตัวนี้สลับตัวนี้
ใช่แล้วไปกลับตรงนู้น
เออแล้วก็ไปกลับทางนู้น
นั่นแหละ
อืมแค่นั้นแหละ
อืมถ้าอธิบาย
บางคนกูดูก็ยังงงอยู่
ผมก็ยังงงทีแรกอ่ะทำไปทำมางงใส่ผิดใส่ถูก
อืม
ก็เขามาปั่นให้ใหม่นะครับตอนนี้รอ รถปั่นฮะ
ไม่งั้น
ก็โอ้โหผมเห็นแล้วขนาดผมย่ำประจำนะเพื่อนโผล่มาที่แรกตกใจเลยนะครับ
ลองขับด้วยนะ
ว่าเขาจะย่ำยังไงลงนะครับมันเป็นป่าหญ้าขนนะครับ รอยก็ถ่ายหมักไว้ใช่ไหมเนาะ
ครับสองร้อยหายไปสองร้อย
รอยถ่าย ถ่ายไว้สองรอยนะครับแต่ ผมเห็นผมก็ปวดแขนแทนนะครับอย่างงี้ อ่ะเดี๋ยวรอดูเขาลงย่ำเลยนะครับ เดี๋ยวดูนก แหมตัวล่าสุด <laughs> ออนนิว
นิวออนิว
มันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยเนี่ยเออถ้าทำเป็นหางเลดก็ว่าไปอย่าง
แต่ว่าเขา เขาพัฒนาข้างในมาใหม่ จะเป็นพวกระบบเฟืองอะไรเขาจะทำมาแบบดีกว่าเดิมเออ
อ๋อดีกว่าเดิมอ่าเดี๋ยว เดี๋ยวผมขอฝากถึงโรงงานหน่อยนะครับเผื่อทางโรงงานดูนะครับ
แท่นเครื่อง
แท่นนี่นะครับแท่นนะฮะอ่า
มันหัก
มันมันเอาใหญ่กว่านี่หน่อยนะครับให้มันแบกว้างแล้วก็ความหนาเหล็กให้เพิ่มกว่านี้อีกหน่อยนะครับเพราะเวลา เครื่องใช้งานไปนานมันสั่นนะครับเหล็กแล้วเหล็กมันหักนะครับเนี่ยแท่นตรงนี้มันหักมันแตกนะครับอ่าแค่นี้นะครับแต่ตอนอื่นยังไม่มีปัญหานะครับแค่แค่มันสั่นเฉยๆนะครับผม
แตกอืม เสริมอีกนิดนึง
คือเสริมเหล็กให้มันกว้างแล้วก็หนาอีกสักนิดนะครับ เดี๋ยวรอเขาลงเลยนะครับ ก็ตอนนี้น้องเขาลงไปย่ำแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู รถปั่นนะครับผม
นี่นี่ดูตาแก่น้อยยืนเยี่ยว
<laughs> ไปดูกัน
หันมาทางนี้เลยคุยกับท่านผู้ชมนี่
นี่นะครับผมโอ้โหเพื่อนๆดูนะครับ
โอ้
มัน
ปั่นจนจะเยี่ยวแตกอ่ะ
ไม่ ปั่นก็เยี่ยวแตกแล้วนะพี่ก็บอกนะครับ
ปั่นจนจะเยี่ยวแตกเลยดูดิ
ก็ดูนะเพื่อนๆโอ้โหมันเยอะจริงๆนะครับ
ก็ไม่ได้เรียกว่ามาปั่นเทือกแล้วเนี่ยให้มาเก็บหญ้า
ปั่นหญ้า <laughs> มาเก็บหญ้านะ พี่ก็บอกให้มาเก็บหญ้านะครับผม
แหม
แต่แต่ ปั่นไป
ไม่ขาดเลยนะ
ก็ เละนะครับ แต่อย่างนี้ก็ถือว่า ยำเทือกยากพอสมควรนะครับ สังเกตดูที่น้อง <laughs> ดูที่น้องขยำมันดึงแขนนะปวดแขนอย่างเงี้ย แต่เละดีนะครับสังเกตดิน <laughs> ขนาดรถไถห้าสิบแรงนะเก็บ เฉพาะที่เก็บมานี่ก็ เซนหนึ่งส่วนสิบยังไม่ได้ <laughs> เต็มลูกเลย โอ้มีได้ยากจริงนะปืนนี้
ใจไม่รักนี่กลับบ้านแล้วเนี่ย
<laughs> พี่บอกใจไม่รักกลับบ้านแล้วนะ <laughs> แล้วยาอย่างนี้พันดีนะเพื่อนๆโอ้โห
มันเหนียวมันดิ้นไม่มันไม่ขาดนะไอ้หญ้าแบบนี้นะเออ
มันไม่ขาดนะมันยังไม่มันยังไม่เน่าเต็มที่นะ
บอกว่าทำแค่อันเดียวเนี่ย ยากแล้วทำไมมาเจออย่างนี้
อ่าเดี๋ยวจะให้ดู อีกบิ้งนะครับที่พี่เขายังไม่ได้ปั่นนะครับผม อือหือ โอ้โหนะเพื่อนๆนี่ หญ้าล้วนๆนะครับ โอ้โห ไม่ ไม่ใช่ งานง่ายนะครับบอกเลยรถปั่นนี่ ยากนะครับ ฝนก็ตกนะครับเพื่อนดูสังเกตดูฟ้านะครับ ก็ ถือว่า เอาเรื่องนะครับพื้นนี้ แต่พอปั่นไปเละนะครับผม ถ้าไม่ปั่นก็ <laughs> เละแล้วเละเทะ <laughs> มันยากอยู่ที่คนทำเทือกกับรถปั่นนะครับใหญ่เยอะแบบนี้ รถปั่นก็ติดนะครับ คนทำเทือกก็ยาก ก็ไล่สองร้อยเท่าเดิมพี่ปั่นไล่เท่าไหร่ยังไง พี่ปั่นไล่เท่าไหร่นะ สองสองร้อยนะผม <laughs> พี่บอกถ้าใจไม่รักผมมันมา <laughs> โอ้โหดเหลือเกิน เดี๋ยวเราจะมาดูตัว หนึ่งสี่หนึ่งตัวล่าสุดนะครับจากโรงงานเป็นตัวอะไรนะ All New <laughs> เป็นตัว All New นะครับผมแต่เขาว่าเฟืองตัวนี้นิ่มกว่ารุ่นเก่านะครับขับนิ่มดีนะครับผม แต่ว่าไม่ได้ย่ำนะครับคันนี้ลงไปรูปเลยครับ ก็สกีนะครับใช้เป็นเอ่อไม่ได้เหมือนของผมนะครับเป็นคล้ายๆคอขุบนะครับเพื่อนๆแล้วก็ใส่สกีสองข้างนะครับ กล่องยาวกี่ศอกเนี่ย
แปด
แปด แล้วก็ใช้เป็นกระดานรูปเทือกนะครับยาวแปดศอกนะผม นี่นะ
ฝีมือพ่อตาผมก็ไม่ใช่ไม่ใช่คนละอันใช่ไหม
ฮะ
ไอของสจ
อันนี้เป็นเครื่อง อี ที สิบเอ็ดแรงนะครับ อ้าวหัวสักติดใบดัน <laughs> เออนาทิมนาทิมนาทิม ผมก็ไม่ได้ลองย่ำนะครับมันต้องลองขับย่ำนะครับดูว่าแต่เจ้าของว่า กับเพื่อนร่วมทีมนะครับเห็นเขาว่า อ่าเฟืองนิ่มกว่าตัวตัวนี้นะครับเนี่ย เนี่ย นี่เป็นตัวใหม่นะครับ ราคาเท่าไหร่นะสาร
สามสิบแปด
สามหมื่นแปดพันนะครับเป็นรุ่นพี่สันบอกว่าเป็นรุ่น All New นะผม <laughs> เป็นตัวใหม่คือตัวเอาง่ายๆตัวใหม่ล่าสุดจากโรงงานนะครับ มีรูระบายแล้วก็ทำฝาจุกระบายน้ำมันมาหน่อยนึง ผิดกับตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นตัวตัวของพี่เจ๊กนะครับ ก็อันนี้จะเป็นที่ชักล่องของทีมงาน น้องนะครับ มีหัวหมูอยู่ทางล่างครับอ่าเพื่อนๆอาจจะเห็นตามเฟซมาแล้วนะครับผม ที่เป็นกระดานอย่างนี้นะฮะ อันนั้นเป็น คู่แฝดผมนะครับ
ลูกน้องเอ้ยน้องชาย
<laughs> น้องชายนะ <laughs> ตัวเท่าๆผมนะครับน้ำหนักเอ่อ เท่าไหร่ร้อยสิบโลเหรอ
ร้อยสิบโล
อ่าร้อยสิบโลนะผมเป็นพี่ชายร้อยห้าโล <laughs> ไม่หนีกันเท่าไหร่ ย่ำเละดีนะครับคนตัวใหญ่เนี่ยขนาดหญ้าเยอะคนตัวใหญ่ยังย่ำลงนะครับ ก็อาจจะไม่ ค่อยเรียบร้อยนะผมเพราะว่า หญ้านั้นมันเยอะ เรียกว่าเยอะมากเลยนะครับ เห็นน้องบอกว่าต้องเอาตามสภาพเท่าที่ได้นะครับผม
หญ้าเต็มอยู่เลย
ก็เนี่ยนะเพื่อนๆพอลูบไปนะครับหญ้ามันขึ้นนะ ถ้าเจอแบบนี้บ่อยๆนี่ <laughs> แย่นะครับ แหมมารอยเดียวเละเลยนะครับ <laughs> แต่ปวดแขนหน่อย เพราะว่า ขี้ยามันเยอะนะครับ ก็โอเคแล้วเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อ่าฝากอีกเรื่องนะเพื่อนๆฝากในเพจด้วยนะครับแฟนเพจช่องสายทำมาหากินนะครับ ฝากอีกสักหน่อยเดียวนะครับผม แล้วก็พี่สันมีอะไรฝากเปล่า
ครับฝาก
เพจเพจเปล่า
ช่องเฉยๆครับ
มันใกล้เกิน
ฝากในเพจรถไถทองคำด้วยครับแล้วก็ช่อง
อ่า
YouTube รถไถทองคำด้วยนะครับผม
นี่นะครับผม
ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ
อ่าครับก็ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับผม